สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองค่ะ วันนี้มี TOYOTA CAMRY เข้ามาใหม่ค่ะพี่ๆค่ะคันนี้รถเพิ่งเข้าเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ สภาพแล้วก็ออปชันเนี่ยจัดมาให้เต็มเลยนะสำหรับคันนี้เป็น TOYOTA CAMRY 2.0G ค่ะนะปี 2020 นะคะราคาคันนี้ 699,000 รถสไตล์ผู้บริหารนะคะขับนิ่มนะคะและที่สำคัญคันนี้ประหยัดด้วยนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะ คันนี้ได้สีบรอนซ์เงินรอบคันเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์โคมไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้เรียบร้อยค่ะนะคะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยนะคะไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลย กระจังด้านหน้าได้เป็นสีเทานะคะสวยๆเลย ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับคันนี้นะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้เรียบร้อยนะคะล้อแม็กนะคะลายสวยๆตรงรุ่นเลยค่ะ ยาง Bridgestone นะคะได้เป็นยาง Bridgestone ด้วยสำหรับคันนี้นะคะยาง Bridgestone ปีใหม่ๆเลยนะคะ สวยถูกใจเนี่ยถ้าชอบถูกใจคันนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยค่ะ หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยเลยเนี่ยด้านมือเปิดเนี่ยเป็นสีเดียว ด้านมือเปิดเป็นสีโครเมียมเนี่ยค่ะสไตล์ luxury เลยพี่ๆขาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวรถด้านในกัน โอ้โห ด้านในเบาะหนังตึงๆ สวยๆ เลยค่ะ และได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วย นะคะพี่ๆขาออปชันเนี่ยจัดมาให้ค่อนข้างที่จะสวยสมบูรณ์เลยนะสำหรับคันนี้รถเพิ่งเข้าเนี่ยค่ะเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยพี่ๆขานะคะสำหรับคันนี้ สวยงามไฟ ambient light ใช้งานได้ทุกจุดเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างตัวรถกันนะโครงสร้างหลักตัวรถเสา A นะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยงัดแงะขันไขนะคะ ตัวน็อตสวยเดิมครบเป๊ะเลยนะ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานมั่นใจได้เลยพี่ๆจ๋านะแผงประตูนะมีไฟส่องสว่างลำโพงด้านล่างมีวางแก้วมาให้ นะคะด้านมือจับเป็นสีโครเมียม luxury มากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ ซีลยางขอบประตูนะคะไม่มีฉีกขาด ไม่มีแตกเลยเม็ดอาร์ตเดิมนะสำหรับคันนี้ ด้านล่างมีไฟให้ด้วยนะคะสวยงามครบคันรอบด้าน เดี๋ยวมาดูกันที่เสา B ต่อเลย นะโครงสร้างหลักเสา B นะคะตัวน็อตสวยครบเลยนะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบทุกจุดแผ่นเพจค่ะตกจดตรงปีตรงรุ่นเลยปี 2020 นะตัวน็อตไม่มีแม้แต่คราบสนิมเลยนะคะสวยงามมากๆ ใครที่หา รถสไตล์ผู้บริหารนะคะประมาณนี้นะพี่ๆจ๋านะคะราคาทุกวันนี้บอกเลยนะคะใครก็เป็นเจ้าของได้นะคันนี้ของเงินเดือนนะคะ25,000 บาทขึ้นไปนะสามารถเป็นเจ้าของ TOYOTA CAMRY นะสวยๆ คันนี้ 2.0 ปี 20 ได้เลยพี่ๆจ๋า นะคะ สภาพรถเพิ่งเข้าค่ะนะคะรถยังไม่ได้เก็บงานใดๆนะแต่บอกเลยว่าสวยครบเป๊ะมากๆนะคะด้านหลังแอร์แยกมาให้ ตรงเท้ามีไฟส่องสว่างมาพร้อมที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะสวยงามรอบด้านเลยพี่ๆจ๋านะคะเดี๋ยวมาดูกันที่ตัวน็อต โครงสร้างตัวน็อตนะคะด้านหลังนะ สวยงามมากๆ มาพร้อม ม่านนะคะ ตรงนี้ม่านเป็นแบบ manual นะคะ ด้านข้างเป็นม่าน manual นะ ส่วนด้านหลังนะคะ เป็นม่านแบบไฟฟ้า นะสวยๆเลยนะประตูก็มีล็อกเด็กให้ได้ใช้ นะสวยงามครบคันนะสำหรับคันนี้ นะคะเพิ่งเข้าเลยสีบรอนซ์เงินรักษาง่าย นะสีนี้นะพี่ๆจ๋านะคะ เหลี่ยมคมสันตัวรถไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยบุบเลยค่ะรถแทบจะไม่ต้องเก็บงานเลยพี่ๆจ๋าสำหรับคันนี้ ด้านท้ายกล้องถอยเซ็นเซอร์ มีมาให้ 4 จุดด้วยนะสวยครบเลย ใครชอบถูกใจคันนี้รีบเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนนะคะโคมไฟต่างๆไม่มีคราบเหลืองไม่มีแตกลาย นะโคมไฟสวยครบเลยคันนี้ ด้านหลังเบาะหนังตึงๆเลยค่ะ นะคะสวยงามครบคัน นี่นะ ไฟใช้งานได้ทุกจุดทุกดวงเลยพี่ๆจ๋า นะคะกุญแจ smart keyless ด้วย นี่เดี๋ยวให้ดูกุญแจ กุญแจเป็น keyless ด้วยนะคะ โอ้โหดูด้านใน สวยงามมากๆแดดส่องนิดนึงนะพี่ๆจ๋าขออภัย เนี่ยค่ะรถใช้งานง่ายๆเลยพี่ๆจ๋าเนี่ยค่ะตรงนี้เป็น Memory Seat สำหรับเบาะนั่งนะคะปรับได้2จุด นะคะหูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะล็อกประตูล็อกกระจกใช้งานง่ายๆนะหูกระจก ด้านมือจับนะด้านมือเปิดนะเป็นสีโครเมียมเดี๋ยวดูที่โครงสร้างหลักกันต่อเลย โครงสร้างตัวรถนะคะไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยบุบใดๆสวยครบคันพร้อมใช้ด้านในคอนโซลสะอาดสะอ้านนะขนาดรถเพิ่งเข้ายังสวยขนาดนี้เลยพี่ๆจ๋า นะโครงสร้างหลักเสาบีต่อเลยค่ะ ตัวน็อตนะคะไม่มีริ้วรอยนะไม่มีคราบสนิมใดๆนะสวยมากๆเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเบาะตึงเปี้ยปีกเบาะไม่มียับมีย่นเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดู ปุ่ม Engine Start ค่ะ ฝาถังน้ำมันฝาท้าย กันลื่นไถลมีให้ครบเลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ขออนุญาตลดเสียงนิดนึง พวงมาลัย multifunction ให้แล้ว หน้าจอด้านกลางนะคะ มีขึ้นสัญลักษณ์ตรงนั้นเป็น ลมยางนะพี่ๆขานะคันนี้เลขไมล์133,132 กิโลเท่านั้น ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ หน้าจอได้เป็นแบบดิจิตอลพวงมาลัย multifunction ให้ด้วย เดี๋ยวเปิดไฟให้พี่ๆก่อน เนี่ยค่ะ รับสายวางสาย นะคะสั่งการนะคะผ่านพวงมาลัยได้เลย Airbag 7 ใบ นะคะฝั่งทางด้านนี้ล็อกความเร็วค่ะ โหมดนะคะเลือกผ่านพวงมาลัยได้เลย นะคะ สวยงามครบคัน จอกลางได้เป็นแบบทัชสกรีนด้วย เชื่อมต่อได้เลย แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยคันนี้ได้ภาษาอังกฤษมาด้วยไม่แน่ใจพี่ๆมองเห็นกันไหม นะมากลับไปที่หน้าเดิม นะคะ นี่ นะเชื่อมต่อได้เลยพี่ๆจ๋าแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ Air Auto Duo นะคะแยกอิสระซ้ายขวาได้เลย ด้านล่างไฟสีเขียว Wireless Charger นะคะเกียร์ออโต้หัวเกียร์ต่างๆ อยู่ในสภาพที่สวยเลย นะคะมีวางแก้วให้เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮมีมาครบ เนี่ยไฟ ambient light สวยๆเลยค่ะ ด้านบนพี่ๆจะได้เป็นไฟแบบ LED ด้วยนะนี่ นะคะกระจกตัดแสงมีมาให้เรียบร้อย มีที่เก็บ ของสัมภาระได้ ไม่ว่าจะเป็น accessory นะคะ บัตรการ์ดต่างๆ สามารถเก็บได้เลยนะบอกเลยคันนี้สภาพสวยงาม พร้อมใช้บอกเลยเลขไมล์130,000 กิโลเนี่ย service มาแล้วเรียบร้อยรอบใหญ่ นะคะพี่ๆได้ไปใช้งานกันอีกยาวๆเลย นะคันนี้สวยงามมากๆ ใครชอบถูกใจหรือหาสเปคนี้อยู่สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยค่ะ 0863440045 ย้ำกันอีกหนึ่งรอบ คันนี้เป็น 2.0G ปี 2020 นะราคา 699,000 ชอบถูกใจคันนี้สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ